เราจะมาพูดถึงความแตกต่างของโปรแกรมปั้นต่างๆด้วยจากที่มีหลายท่านได้ถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Sculptris นะ ZBrush แล้วก็ ZBrush core ใช่ไหมเดี๋ยวให้จารย์พัฒมาแนะนำว่าแต่ละอันมันต่างกันยังไงบ้างตัวพี่เนี่ยก็เพิ่งจะฝึกปั้นนะแล้วก็เรียนจากของอาจารย์พัฒน์เนี่ยแหละแล้วก็ไปดูทั่วไปใน
ครับ อืม อา
YouTube อ่ะไอเหมียวเป็นภาพที่มาตามโซเชียลอ่ะปั้นขึ้นมาเร็วอ่ะแล้วก็มีนักเรียนบอกว่ามันเหมือนเรื่องกระดึบเลยนะนี่เลย F Sapien พี่เนี่ยก็พยายามจะฝึกไปปั้นตามส่วนต่างๆอย่างตรงเนี้ยก็พยายามจะไปฝึกปั้นปาก
อือๆ
ก็ลองไปดูว่าเออเขาใช้วิธีปั้นกันยังไงบ้างที่ใช้ในการปั้นปาก
อ๋อ ก็เป็นการฝึกที่ดีครับ การฝึกปั้นส่วนประกอบต่าง ๆ เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ ที่เขาก็เรียนกัน ต่างประเทศเขาก็ฝึกจากอย่างเงี้ยแหละ
อืม
อาจจะปั้นปากก่อน
อืม
ปั้นหูก่อน ปั้นจมูกก่อน แยกส่วนไปแล้วค่อยมารวมกัน
อืม พี่ไปเห็นงานของจารย์พัฒน์ก่อนเดี๋ยวขอโชว์งานจารย์พัฒน์ก่อนนะพี่ก็สังเกตเห็นได้ว่ามันมีเรื่องของ
ครับ
detail ที่มันเป็นลายอยู่ที่หัวกะโหลกอ่ะพอดีมุมนี้มันเห็นไม่ค่อยชัดอะนะแต่มันจะเป็นรอยเล็กๆอ่ะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเอามาช่วยทำให้งานเราน่าสนใจได้มากขึ้นอ่ะพี่ก็เลยเอามา
อือๆ อืม
ลองใส่เข้าไปกับตัว F Sapien เวลาเราอยากจะทำโมเดลให้มันมีความสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะมี detail หลายระดับใช่ไหมตามหลักการที่เราใช้กันมีแบบชิ้นใหญ่ชิ้นกลางชิ้นเล็กพอถัดจาก
อืมใช่
F Sapien ไปเนี่ยก็มีปั้นตัวนี้ก็ตามกระแสของ Evangelion แล้วเราก็ไม่เคยปั้น character ที่มันเป็นการ์ตูนมังงะอันนี้เป็นหัวแรกเลยที่ลองปั้นเป็นสไตล์การ์ตูนมังงะแล้วก็ผมเผมอะไรก็ไม่ได้แยกชิ้นเลยก็คือทำไปด้วยเครื่องมือเดียวอ่ะใน
อืม อา
Sculptris อ่ะ
ดี ๆ ก็ถือเป็นการฝึกครับ จริง ๆ เราไม่ต้องแยกชิ้นอะไรก็ได้ เวลาเราฝึกอะ ก็ปั้นไปเลย อา
ตัวนี้จริงๆก็คือเราไปฝึก drawing ก่อน drawing เสร็จเราก็แบบเจอแล้วว่าเออปั้นรูปร่างนี่มันปั้นยากว่ะโดยเฉพาะตรงนมเนี่ยปั้นยากมากเลย
อืม อือ ๆ
เพราะว่ามันไม่ได้ทรงสักทีอ่ะมันต้องดัดไปดัดมาดัดไปดัดมาแต่ว่าพอพี่ดัดจนจนถึงทางตันใช่ป่ะเออไม่ดัดละกลับไป
อืม
drawing ต่อแล้วกันเอาจริงๆนะมันมีอีกส่วนหนึ่งนะมืออย่างเงี้ยมันก็คือส่วนที่ยากนะเคยรู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่เขาทำ
อืม
character แบบ realistic ได้คนนี้มีความเห็นไม่เหมือนคนอื่นเขาบอกว่าจริงๆทำคนน่ะง่ายเพราะว่ามันคือตัวเราเขาบอกว่าเนี่ยคุณก็ดูมือคุณดิแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปสังเกตมันดูอย่างเป็นสัดเป็นส่วนอะแล้วบางทีเวลาเรามอง
อืม อา อืม อืม
shape ที่ซับซ้อนอะเราไม่รู้ว่า shape ที่ซับซ้อนเนี่ยมันมีมันมีการวาง shape อะไรลงไปยังไงบ้างแต่ว่าพอเรามาปั้นเป็นหัว character อะเหมือนเราค่อยๆทำได้เพราะว่าเราไปฝึก drawing ไงเรา drawing จนแบบเราพอรู้แล้วตาอยู่ตรงนี้หลุมปากอยู่ตรงนี้ตัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยพอที่จะได้ดีขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็ไปปั้นตัวนี้
อืม อะไรนะ
จริงๆตัวนี้มันเป็นมดมันมีตัวที่ใหญ่มากอยู่ข้างบนนะ
อือ ๆ
มันเป็นแมลงตัวหนึ่งตัวเล็กๆอ่ะแต่ว่าพี่อ่ะไม่ได้ใส่หนวดเข้าไปมันเลยอาจจะดูแปลกนิดนึงเพราะจริงๆหนวดมันจะสูงขึ้นไปข้างบนเลยเราเห็นการพัดปั้นเป็นหัวเสือหัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเอ้ย
อ๋อ อือ ๆ
แล้วถ้ามันเป็นหัวแมลงที่มันเป็นตัวเล็กๆล่ะแล้วเรามาปั้นเป็นอันใหญ่อ่ะมันจะมันจะดูเป็นยังไงแล้วขณะเดียวกันก็เลยลองเอาไป
อืม
process ต่อในส่วนของการทำแอนิเมชันก็ไปมายาเลย ก็จะเป็นอย่างที่เห็นใน YouTube นะก็จะเห็นว่ามันทำออกมาได้ไม่เลวน่าสนใจเลยทีเดียว ก็จะมี character อีกตัวหนึ่งนะ ที่พี่ได้ได้ปั้น เรียกว่าปั้นสนุกเลยแหละแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ปั้นแบบเต็มตัว
ตัวนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปให้เลย
จริงๆ ตอนลูกคนที่หนึ่งของพี่อะเวลาเราไปคลอดที่โรงพยาบาลเนี่ย เขาจะถามเราว่าเราจะปั๊มมือปั๊มเท้าไหมใช่ไหมตอนนั้นก็ไม่ได้ปั๊ม
อืม
เสร็จแล้วพี่ก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ไว้เป็นเซ็ตมาปั๊มเอง แล้วก็ยังทำไม่เสร็จจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
เพราะว่า
อ้าวเหรอ
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นซิลิโคนแล้วมันก็จะเอามือเด็กอะใส่ลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ดึงออกแล้วเราก็หล่อปูนปลาสเตอร์
อืม
คือพี่ก็ทำแล้วแหละ แต่มันก็ไม่ได้สวยได้รูปสักที มันก็เป็นปูนปลาสเตอร์ มันก็จะมีชิ้นหัก คราวนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆเราก็ฝึก sculpting มาแล้ว แล้วเรามีทรี
อืม
ดี Print จารย์พัฒน์มี
อืม
เอ้ยลูกคนที่สองปั้นซะเลยแล้วกันลองดู อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราบังคับตัวเองให้ปั้นทั้งตัว เนี่ยปั้นไล่ไปเลย ตั้งแต่หัวตั้งแต่ตัวแต่ว่าด้วยความที่พี่ถนัดใช้งาน sculptris เนี่ย มันไม่สามารถที่จะรวม mesh แบบ Z-sphere ใน ZBrush ได้ แต่ว่าความตั้งใจพี่อ่ะพี่กะว่าอยากให้แยกชิ้นอยู่แล้ว
อืมอืม
เพราะตอนแรกคิดว่าเออเผื่อมันถอดชิ้นได้ แล้วมันเผื่อเราทำเป็นข้อต่อให้มันหมุนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยมีการปั้นแยกชิ้นแขนขา เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอีกงานหนึ่งนะ Shadow Fiend อ่ะ
อืม อืม
ใช่ก็คือไปเจอภาพของศิลปินที่เขาทำไว้ แล้วก็คิดท้าทายตัวเองว่าเห็นแล้วมันแบบมันดูเยอะอะแต่ว่าเราอยากจะลองฝึกอะเราจะใช้เวลาปั้นนานไหม
อืม
ในเมื่อเราพอที่จะควบคุมดินใน sculptris ได้แล้ว
อืม
พี่ก็สรุปใช้เวลาปั้นในตัวนี้ไปสองชั่วโมง
อ๋อ
อืมเนี่ยก็ได้ออกมาแบบก็สนุกนะ แล้วนอกจากที่เราจะปั้นใน sculptris ได้แล้วเนี่ย เราสามารถเอาตัวเนี้ยไปทำเป็นแอนิเมชันต่อ แล้วก็เอาไปเข้า ยู อี ที่เห็นเป็นตัว
อืม
Shadow Fiend เดินอ่ะ มันก็คือตัวนี้เลยเริ่มจาก sculptris พี่ test work พวก
อา
workflow ด้วย เพราะว่ากำลังเตรียมคอร์ส Unreal ที่เป็นแอนิเมชันอ่ะวันนี้มันก็มี ZBrush Core ที่มันออกมาใหม่ แล้วพี่เองเนี่ยหลังจากปั้น sculptris มาพักหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มเจอแล้วว่าเออข้อจำกัดในการ
อืม
blocking shape ในตอนแรกเนี่ย ที่ ZBrush เขาใช้ Z-sphere block กันเนี่ย คือใน sculptris มันไม่มีใช่ไหม
อืม
มันมีอะไรที่ดี เพราะว่าตอนนี้พี่เป็นคนที่ใช้ sculptris อย่างเดียวไงอ่าอยากให้จันพัดฉายภาพให้ดูหน่อย
ก็จะพูดถึง Sculptris ก่อนแล้วกันครับ Sculptris เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ฟรี ตอนนี้ก็ยังฟรีอยู่ ถูกซื้อไปโดย Pixologic ZBrush แล้ว แต่เราก็ยังโหลดมาใช้ได้ฟรี Sculptris มีมานานมากแล้ว ใช้ทำงานจริงได้นะ ใช้ทำงาน thesis ได้เลย เราปั้นขึ้นโครงมา เอาไปใส่เข้ามายาแล้วก็ Retopology ทำงาน Animation ต่อได้ แต่ว่ามันจะปั้นแบบ detail เยอะๆไม่ได้ ปั้นอะไรที่ซับซ้อนไม่ได้ มี limit หลายเรื่องเลย แต่ว่าสิ่งที่มันมีก็คือครอบคลุมพื้นฐานการปั้นทุกอย่าง ถ้าใครยังไม่มีงบเพียงพอเนี่ย โหลด Sculptris มาฝึกปั้นก่อนได้เลย
ถ้าเราอยากที่จะลองฝึก การปั้นแนวปั้นดิน
ใช่
เราไปใช้ sculpt
ก็แนะนำว่าให้ฝึก sculptris ก่อนก็ได้ พื้นฐานมันเนี่ยสามารถเอามาใช้ปั้นในทุกโปรแกรมได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ZBrush Core กับ ZBrush ธรรมดาเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
อืม
ZBrush ก็เป็นโปรแกรมปั้นที่ดีที่สุดแล้วแหละตอนนี้ มันทำงานได้หลากหลายมาก เราสามารถจะปั้นแล้วก็เลือกแยกส่วนได้ เอาโมเดลมาเชื่อมกันได้ สร้างโมเดลได้จากหลากหลายวิธีการ แล้วก็มีบัตรอยู่เป็นร้อยบัตรเลยให้เราเลือกใช้ บัตรแต่ละหัวมีการทำหน้าที่ที่ต่างกัน ทำงานได้ทั้งงานปั้น งานประติมากรรม งาน hard surface งานที่เป็นของแข็งปั้นห้องอะไรก็ได้ ZBrush Core และ ZBrush ธรรมดา มันจะมีฟังก์ชันให้เราดูอยู่ครับ มี Dynamate Z-Sphere อะไรพวกนี้มีเหมือนกันหมดเลย แต่ว่ามี Mate from Mask อันนึงที่ตัว Core จะเป็น Basic ตัว ZBrush ตัวเต็มจะเป็น Advanced Mate from Mask เนี่ย มันใช้วิธีการ Mask ขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นโมเดล เรียกว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่เริ่มซับซ้อนแล้ว
อืม
คนที่เริ่มต้น Basic เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้
อืม อืม
ไปถึงการ sculpting กันบ้าง sculpting เนี่ยตัว ZBrush Core ซึ่งมันถูกกว่าหลายเท่าเลย มันก็จะ limit ไว้ที่ ยี่สิบ ล้าน polygon ส่วนอื่นๆจะทำงานได้คล้ายๆกัน ยกเว้นฟังก์ชันที่ทำงานพวก Hard Surface อย่างเช่น Light Boolean อันนี้ใน ZBrush Core มันทำไม่ได้ ใน ZBrush ของจริงเนี่ยทำได้ ฟังก์ชันนี้คือเอาโมเดลมาหลายๆชิ้น แล้วเราสั่งให้มันเชื่อมกัน สั่งให้มันตัดกัน
อืม
ได้ แล้วดูแบบเรียลไทม์เลย ว่าโมเดลมันจะเป็นแบบไหน เราเลื่อนได้เลย มันจะง่ายมาก ลงมาอันที่
เออเดี๋ยวพี่
ZBrush Core ไม่มีอันนึงคือ Curve Alpha Curve Alpha คือเราสามารถใช้ shape ที่เป็นรูปบัตร อาจจะสร้างจากพวก Photoshop มาเป็นภาพขาวดำ แล้วเอามาวิ่งตามเส้นได้ อันนี้ก็ช่วยให้ทำงานที่ซับซ้อนได้ ทำท่อ ทำงาน Hard Surface ทำเส้นเชือกอะไรพวกเนี้ย ทำผมที่สวยๆ
ก็อย่างเช่นจำนวน polygon limit ที่ว่าเป็นยี่สิบล้านกับร้อยล้านเนี่ยไอเรื่องของชิ้นงานที่มันจะต้องมี polygon เยอะไม่เยอะเนี่ยโดยมากมันจะเป็นเรื่องของการปั้นพวก detail ใช่ไหมอย่างเช่นไดโนเสาร์แบบที่มันเป็นเกล็ดแบบเกล็ดเป็นเกล็ดเลยอะใช่ไหมพวกนั้น
ใช่ใช่ ใช่ครับ เป็น detail แล้วก็พวกคนที่ทำงานพวก hot toy ต่างๆ
อืม
ทำงาน toy ที่ละเอียดสูงๆ ที่เอาไว้ปริ้นตัวใหญ่แล้วมันมีลายเสื้อผ้าด้วย
เออฮะ
พวกนั้นเนี่ยจะต้องใช้ face ที่เยอะมากๆ
อ๋อ
เพราะว่างานปริ้นเนี่ยมันจะต้องเอาออกไปทั้งแบบนั้นเลย ไม่สามารถใช้ Displacement ได้
เออ ถ้าเป็นพี่ใช้ใช้ปั้นแบบเอาโครงแล้วพี่ไปต่อในโปรแกรมอื่นเนี่ยหรือว่าพี่ไปเข้าเป็นแอนิเมชันมายาเนี่ยคือไม่ใช่ไปไปเป็น quality หนังที่แบบซูมเห็นรูขุมขนเนี่ยพี่ก็ไม่ต้องร้อยล้านมิล polygon ถูกไหม
ใช่ แบบนั้น ZBrush Core ก็ยังทำงานได้อยู่ ZBrush Core ที่พัดดูมาก็จะสรุปไว้ว่ามันเหมาะกับคนที่ทำงาน
เออ
ดี ไอ วาย
ฮะ
เอง
อ่าฮะ
สร้างงานแล้วก็ปริ้นเองที่บ้าน
อืม
ทำงานเอง หรือว่า เราขึ้นโครงแล้วก็ไปทำต่อในโปรแกรมอื่น
อืม
ก็ใช้ ZBrush Core เนี่ยถือว่าเพียงพอ ถ้าเราไปใช้
อืม
Substance Painter ทำ Texture อยู่แล้วทำ Displacement ในโปรแกรมอื่น
อืม
เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ ZBrush ตัวเต็มก็ได้
อืมแต่ถ้าเกิดจะไปสายแบบไดโนเสาร์ที่เห็นยันเกตบายเกตหรือว่าละเอียดสูงๆเนี่ยก็คือมันต้องไปจบที่ ZBrush อยู่ละเนาะ
ใช่ ยังไงก็ต้อง ZBrush แบบเต็มๆเพราะว่ามันจะมีเครื่องมืออื่นที่ช่วย
อ่าเออ
support ได้อีกในการทำงานของโมเดลที่มันซับซ้อน
เออเออเออพอเห็นภาพแล้วไปต่อเลย
Illustration อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าใน ZBrush ตัวเต็มมันมี ใน ZBrush Core ไม่มี แล้วก็ Screen Size เกี่ยวกับการ Present ต่างๆ ใน ZBrush ก็ทำได้ดีกว่า
อืมอืม
Texture ก็ใน ZBrush Core ทำ Texture ไม่ได้เลย Paint ได้แบบ basic
การทำ texture ใน ZBrush เนี่ยมันใช้เพื่อ preview หรือมันสามารถเอาไป map ได้จริงๆเมื่อเราไปสู่มายาหรืออะไรอย่างนี้
มันไป map ได้จริงๆเลยเมื่อเราไปสู่มายาครับ ถ้ามีการกาง
อ๋อ
ยู วี ของโมเดล เราก็จบเรื่อง Texture ใน ZBrush ได้เลย แต่ว่าในส่วนของการ paint สีเนี่ย มันยังต้องใช้ภาพเพื่อเข้ามา project ลงไปอยู่ มันยังไม่ได้ advance เหมือนพวก
อืม
Substance Painter
อืมอืม
ส่วนของ Render ก็เช่นเดียวกัน ZBrush Core มันก็จะลดจำนวนสิ่งที่มันทำได้ลงไปเหลือแต่เป็นแบบ Basic Import Export ก็แน่นอนว่า ZBrush ตัวเต็มมันจะ Export ได้หลากหลายนามสกุลกว่า แล้วก็เปิดไฟล์ ZBrush ได้ครบถ้วนทุกเวอร์ชันเลย ถ้าเป็นตัว ZBrush Core มันจะเปิดไฟล์ ZBrush ตัวเต็มไม่ได้
ในความคิดเห็นของพัดที่พัดเคยใช้มาหลายโปรแกรมมากเลยทั้งแอปแล้วก็ทั้ง Sculptris แล้วก็ ZBrush เนี่ยพัดจะแนะนำกลุ่มคนที่ใช้เนี่ยคนกลุ่มไหนควรที่จะใช้อะไรอยากอยากจะขอเริ่มที่ Forger กับเอ่อ Nomad ก่อนว่าน่าจะเป็นกลุ่มไหนที่จะชอบเครื่องมือตัวนี้
อ๋อถ้าเป็น ถ้าเป็น Forger กับ Nomad เนี่ย เริ่มได้ตั้งแต่ประถมเลย
Output ของ Forger หรือ Nomad มัน Export เป็นไฟล์ที่เอาไปใช้ต่อที่อื่นได้หรือปริ้นได้ไหม
Forger กับ Nomad ตอนนี้ Export ไปปริ้นได้เลย แล้วก็ Export ไปทำงานใน ZBrush ทำงานใน Maya ต่อได้ และมันก็กำลังพัฒนาให้ทำงานได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆด้วย โดยเฉพาะ
อืม
Nomad ตอนนี้ครับ ไฟล์ที่ได้เนี่ยเราจบงานได้เลย เอาไปปริ้นได้เลยแหละ
แสดงว่าถ้า Nomad มันเริ่มดีขนาดนั้นแสดงว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องกลายเป็น Pixologic Nomad
ก็เป็นไปได้ครับ
อ่าก็เหมือน Sculptris ที่ก็จะต้องไปอยู่ใน
อืม
Pixologic หรือถ้าไม่ถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็น Adobe Nomad
เออ ใช่ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นก็แน่นอนว่าคนที่ใช้ Nomad และ Forger ก็จะได้เชื่อมไปสู่โปรแกรมอื่นง่ายขึ้น
ตอนนี้ Adobe ก็ซื้อหลายอย่างไปมากๆแล้วเกี่ยวกับ ทรี ดี อย่าง Maximo ที่เป็น Motion เอ่อ Capture Library ก็เป็นของ Adobe
อื ม
พอดีพี่เข้าไปดูข้อมูลเรื่อง Motion Capture ไงแล้วก็เห็นว่าเป็นของ
อือ ๆ
Adobe แล้ว แล้วทีนี้โอเคเรารู้แล้วว่าการเริ่มเนี่ยเราเริ่มจากแอปพวกนี้จะ คล่องมือที่สุดคล่องคล่องที่สุดเลย แล้วผู้ใช้อย่าง Sculptris ล่ะ น่าจะเหมาะกับใคร เพราะว่าเป็นเป็นของที่โปรดปรานมากสำหรับพี่ ใน <laughs> ตอนนี้
นักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนที่ทำงานส่วนตัวใช้ Sculptris ได้เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันดีตรงที่มันฟรีด้วย
อืม
แล้วมันก็ใช้ทำงานจริงๆได้ดี
อืม
มันอยู่ที่เราเนี่ยแหละ ถ้าเราเก็บ detail เยอะๆ จริงๆมันก็ใกล้เคียง ZBrush เลย
อ่าฮะ
แค่มีบัตรให้ใช้น้อยกว่า
หน่อยพอจานพัดไป ZBrush ปุ๊บแล้วเนี่ย มันยังมีกลับมา Sculptris อีกไหม
ไม่มีแล้วครับ <chuckles> ใช่
ไม่มีแล้วใช่ไหม มันไปแล้วไปรับเลย <laughs> คือมันดีกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
พี่คิดว่าพี่น่าจะใช้ใช้ทุก tool เป็นแล้วแหละใน Sculptris อะ
อืม
ความยากของมันในการไปใช้ ZBrush จริงๆ ก่อนหน้านี้พี่ไป take คอร์สของอาจารย์พัดมาก่อนคอร์ส ZBrush นะ
ครับ
แต่ว่าเครื่องมือมันเยอะไง
อืม
พี่ก็เลยแบบ
อา
เราอยากจะสร้างงานอะเราอยากจะฝึกการมองเราก็เลย Sculptris
อืม ๆ
มันยากแค่ไหน gap ที่เราจะไปสู่ ZBrush แล้วก็ใช้มันได้คล่องๆ
มันอีกแค่นิดเดียวเองแหละ เราก็ใช้ ZBrush ได้แล้ว ถ้าเราใช้ Sculptris คล่องนะ
อ่า
เพราะว่าพื้นฐานจริงๆมันคือการหมุนกล้องแล้วก็การปั้นนั่นแหละ
ถ้าเราสองคนน่ะต้องซื้อโปรแกรมถูกไหม พี่อาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นว่าปั้นเป็นเกรดทีเล็กอะแต่ว่าพี่อยากจะทำ
อืม
character ที่เป็นรูปทรงออร์แกนิก หรือว่ามี detail ประมาณนึง โดยที่เรากรีดเอง อย่างเงี้ย
อืม
มันจะพอมันจะได้ไหม
อย่างงั้น zbrush core ก็ใช้ได้
เราจะมีนักเรียนหลายคนที่ไม่รู้จัก ทรี ดี มาก่อน และอยากที่จะเข้ามาสร้างงานโดยการปั้นแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเขาอาจจะถามถึงเรื่อง license เขาควรจะไปซื้อตัวไหนระหว่าง
อืม
ZBrush Core กับ ZBrush ตัวใหญ่อย่างเงี้ยจะแนะนำเขาว่ายังไง
ถ้าเกิดเราอยู่ในสาย ทรี ดี Animation เนี่ยนะครับ ก็ไม่พ้นต้องซื้อ ZBrush ตัวเต็ม
อืม
อืม แต่ว่าถ้าเราอยู่ในสายทำงานส่วนตัว zbrush core ก็จะเหมาะเหมือนกัน เพราะว่าฟังก์ชันบางอันเนี่ยเราไม่ได้ใช้แบบเต็มๆ zbrush core เนี่ยมันจะอัปเดตตาม ZBrush ตัวเต็ม แต่ว่ามีการลดทอนฟังก์ชันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตกี่ครั้งก็ตามมันจะได้กลับมาน้อยกว่า ถ้าใครใช้ zbrush core เนี่ยก็จะอยากได้ ZBrush ตัวเต็มแน่นอน
อ๋อเป็นเหมือนการให้ลองใช้ใน
ใช่
ความสามารถส่วนหนึ่งของมัน ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไป เรามีเรื่องอยากจะอัปเดตอีกสักครู่หนึ่งเนี่ย เราจะมีคอร์สในส่วนใหม่ที่เรียกว่าเวิร์กช็อปมันจะเป็นคอร์สที่เจาะลงไปในแต่ละหัวข้อ
อืม
แต่คุณต้องมีพื้นฐานก่อนนะสามารถที่จะติดตามได้ที่เว็บ
ครับ
ไลท์ ซี จี ดอท คอม เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะมีอีกหน้าหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เพื่อสนอง need กับคนที่มีความต้องการเฉพาะเจาะจง บางคนอยากจะเฮ้ยอยากจะซิมผ้าอย่างเดียว
อืม
อยากจะทำโมเดลที่เป็น packaging อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไป take ในคอร์สหลักแล้วมันได้
ครับ
fundamental จริง แต่ว่ามันไม่ได้ได้ในส่วนไอ้ที่เขาอยากจะเจอเล็กๆ บางคนอยากทำ
อืมๆ
sci-fi city อย่างเงี้ย เราเลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นคอร์สที่เป็นเวิร์กช็อปเราเรียกว่า Right ซี จี Workshop นะ ก็ไปเลือกช้อปปิ้งได้ราคามันจะถูกกว่าคอร์สที่เป็นคอร์สหลักของเรานะ
ครับ ก็สรุปไว้นะครับ ถ้าเป็น Sculptris เนี่ย เราลองโหลดไปใช้ได้เลยฟรี ถ้ามี iPad หรือว่ามีแท็บเล็ตที่จอใหญ่ๆหน่อย เราลองใช้ Forger กับ Nomad ราคาไม่แพงประมาณ สี่ห้าร้อย ก็ฝึกปั้นได้ละ หรือใครใช้คอมพิวเตอร์ลองโหลด ZBrush Core Mini มาใช้ก็ได้ ZBrush Core Mini เหมาะกับคนที่ลองดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไง ส่วน ZBrush Core ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทซื้อขาด เราใช้ในงานปั้นจบงานได้เอาไปปริ้นออกมาได้ แต่เครื่องมือมันไม่เยอะเท่า ZBrush ตัวเต็ม ZBrush Core เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่เพิ่งเริ่มเรียน แล้วก็คนที่ทำงานส่วนตัว ทำงาน diy ต่างๆ ZBrush ตัวเต็มเหมาะกับคนที่จริงจังทางด้านงานปั้น อยากจะเอางานปั้นไปทำให้เป็นผลงาน เอางานปั้นไปต่อยอด หรือว่าทำงานในสาย ทรี ดี Animation ก็ต้องใช้ ZBrush ตัวเต็มจะเหมาะที่สุดแล้วครับ
ได้มัน
แต่ทุกอย่างนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือการฝึกปั้นในมุมมอง ทรี ดี แล้วก็ฝึกคุม shape ถ้าเราปั้นใน sculptris ได้ดี เราก็จะปั้นใน ZBrush ได้ดีด้วย
ก็ฝึกปั้นให้บ่อยๆ ฝึก
ครับ
ไปทุกๆวัน ถ้าเกิดใครไม่มีเพื่อนหรืออยากที่จะได้เพื่อนฝึกก็เข้ามาแจมในกลุ่มได้ เรามีกลุ่ม Right ซี จี Student Daily ถึงแม้ว่ามันจะชื่อ Right ซี จี แต่จริงๆ Open ใครก็ได้เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอยากจะมีเพื่อนทำงาน Daily ทำอัปเดตมาเห็นเพื่อนด้วยเห็นเราด้วยแบบช่วยกันไปสร้างบรรยากาศให้เราขยันอยู่ตลอดอะประมาณนั้นก็แจมกันได้นะวันนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ